ถ้าไม่อยากตกขบวนเตรียมขึ้นรถไฟพร้อม VEGER เพราะนี่คือครั้งแรกของประเทศไทยกับอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวคิดรถไฟอุตสาหกรรมนำความสุขสู่คนไทย ที่จัดโดยกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกระทรวงคมนาคม มาสัมผัสสินค้าล้ำๆและคุณภาพเน้นๆ จากทางแบรนด์ VEGER และ AlphaX ได้ที่ในงานนี้ เราที่ขนขบวน gadget ไปให้คุณได้ลอง และส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท โปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น พาวเวอร์แบงค์ สวยๆ สายชาร์จ High Speed และสินค้าอื่นๆ อีกมากมายที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น งานนี้ยังรวมของดีทั่วไทยทั้ง โอท็อป ของใช้ไฮเทค และนวัตกรรมล้ำยุค แบรนด์คุณภาพมาตรฐานผ่านมอกอื่นๆอีกด้วย มางานเดียวคุ้มแน่นอน เจอกันที่บูธ VEGER ในงานอุตสาหกรรมแฟร์ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โซน จี สี่ ข้างเวที วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงถึง สามทุ่ม งานนี้ห้ามพลาด